ลูกแก้ว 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 อย่าไล่คนอื่นนะ อย่าไล่คนอื่นนะจ๊ะ มา มีตังค์เข้าบ้านมา เข้าบ้านมา ลูกแก้วอาการไม่ดีแล้ว หนี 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 เข้าบ้าน เข้าบ้าน หนี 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 เข้าบ้านมา เข้าบ้านมา ใครจะเข้าบ้านตามมาเร็วๆ มา ใครจะเข้าบ้านเชิญ ลูกแก้ว เอามาครับ ใครจะเข้าบ้านบ้าง มาเลย 6 โมงกว่าแล้ว มา มีตังค์มาลูกมา มีตังค์มาก่อนเลย จะได้ไม่ต้องมีใครไล่ มาเร็วๆ มาเข้าบ้าน วันนี้เป็นไรไม่ยอมเข้าบ้าน กินไม่อิ่มไง กินไม่อิ่มไงคะ 5 ชั่วโมงแล้วเนี่ย แม่เอาออกบ่ายโมงนะ บ่ายโมง ตอนนี้ 6 โมงกว่าแล้ว มาเร็วๆ โชคดีมาลูกมา โชคดีมา หนี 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 ใครไม่เข้าก็อย่าเข้า โชคดีเข้าแล้ว มาเร็ว ด่วน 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 เข้าบ้านนอน เข้าบ้านนอน ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว มาลูกมา แก้วอยู่นั่น แก้วยังไม่มีทีท่า อ่ะ มีตังค์มา เอามาเร็วลูก โชคดีมาทางนี้ค่ะ เข้าไหมเนี่ย เอ๊ะ ถ้าไม่เข้าแล้วใครจะกินขนมนะทีเนี้ย ลูกแก้วอย่าไปไล่เพื่อนนะ ลูกแก้วจะเข้าบ้านก็มา ไม่ต้องไล่ใคร มีตังค์มาลูกมา เข้าบ้านเร็ว ตั้งท่าแล้วเหมือนจะมืดแล้ว มาลูกมา มาลูกมา เร็ว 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 ตั้งแถวแล้ว เอามาด่วนด่วนด่วน อ่ะ มา อ่ะ เปิดประตูให้มีตังค์ก่อน